Eater The Journey พบกับเนื้อไทยสุดพรีเมียม อร่อยนุ่มไม่แพ้ชาติใดในโลกกับ Black Cow ลำตะคอง
ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าเนื้ออร่อยมาก จนเกิดมาเป็นโคดำลำตะคองหรือว่า Black Cow เรานี่แหละครับ
ปิดท้ายไป Mini Pig Cafe คาเฟ่หมูจิ๋วแห่งแรกในประเทศไทย เดินนัว อีสานครบรสจบในที่เดียว ผลิตภัณฑ์อากงอาม่า ตอบโจทย์ปัญหาผิวแห้ง คัน ลอกในผู้สูงวัย กลับมาสู่ช่วงที่ สอง ครับ จริง ๆ แล้วเราต้องบุกไปถึงลำตะคอง แต่วันนี้พิเศษจริง ๆ เพราะว่า Black Cow ลำตะคองขนเนื้อไทยพรีเมียม มาให้เราชิมถึงออฟฟิศเลยครับ Black Cow ลำตะคองที่สุดของเนื้อไทยที่มั่นใจว่าไม่แพ้ชาติใดในโลก ดูแลโดยเฮียสูง ผู้เป็นเจ้าของ เอ็น วี เค Farm กับประสบการณ์การเลี้ยงวัวมากว่า สามสิบ ปีแล้วครับ ก่อนจะมาเป็นโคดำลำตะคองอย่างทุกวันนี้ไม่ง่ายเลยครับ เพราะว่าเมื่อก่อนวัวที่ถูกเลี้ยง จะถูกกำหนดราคาโดยผู้ซื้อไม่สามารถตั้งราคาได้ด้วยตัวเอง เฮียสูงจึงเรียนรู้ศึกษาวิธีการทำให้วัวมีคุณภาพ สร้างมูลค่าจนสามารถกำหนดราคาเองได้ ซึ่งหลังจากศึกษาและทดลองแล้ว จึงมั่นใจว่าเนื้อไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนครับ จึงเริ่มสร้างแบรนด์ทำขายด้วยตัวเอง โดยเลี้ยงวัวอย่างปราณีต ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ ช่วงแรกจะให้ลูกค้าชิมฟรีก่อนตัดสินใจ ซึ่งก็มีลูกค้ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตัดสินใจซื้อ หลังจากนั้นก็เริ่มเดินสายเปิดตามบูธต่างๆ ทั่วกรุงเทพและปริมณฑลรวมไปถึงต่างจังหวัดทั่วประเทศ เพื่อสร้างการรับรู้และการซื้อซ้ำ ปัจจุบันก็มีลูกค้าสั่งจองเนื้อเป็นจำนวนมากครับ และวันนี้คุณสองจะได้มาย่างกินตรงหน้าเลย แต่ก่อนอื่นไปคุยกับเฮียสูงกันก่อนเลยครับ
อื้อฮือคุณผู้ชมครับหอมมากจริงๆฮะได้ฟังประวัติคร่าวๆของ Black Cow ลำตะคองไปแล้ว วันนี้พิเศษจริงๆนะครับแต่พิเศษยังไงสวัสดีพี่สูงครับผม
สวัสดีครับ
เจ้าของมาด้วยตัวเองครับ มาบุกออฟฟิศของ Eater The Journey วันนี้เลย มาทำเนื้อให้เราได้ทานกันสดๆตรงนี้เลยฮะคุณผู้ชมครับ ประเภทของวัวที่ฟาร์มนะครับมีประเภทไหนบ้างครับ
คือของเราเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่เรา breed ขึ้นมา
อืม
ผู้บริโภคชอบทานแบบไหน เราจัดให้แบบนั้น
อืม
นะครับ ด้วยวัวสายพันธุ์ที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าเนื้ออร่อยมากแล้วก็
อื้อฮือ
อีกสายพันธุ์หนึ่งที่เรา cross เข้ามาเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของไขมันแทรกที่ดีที่สุดในโลก
ครับ ครับ
เอาเข้ามาจนเกิดมาเป็นโคดำลำตะคองหรือว่า Black Cow เรานี่แหละครับ
อื มนะฮะ
เพื่อมาเสิร์ฟความอร่อยให้กับผู้บริโภคครับ คือวิธีการเลี้ยงของเราเนี่ยให้ในเรื่องของพืชพันธุ์ธัญญาธัญญาหารธัญพืชเหล่านี้เอาใส่เข้าไป
อืม
ให้วัวกินแล้วก็ข้อสำคัญเติมในเรื่องของโปรไบโอติกทำให้วัวมีการเจริญเติบโตดีมีภูมิคุ้มกันสูง แล้วก็ข้อสำคัญก็คือมีความสุขในการดำรงชีวิตมากครับ เราจึงได้เนื้อที่ดีจากโคที่ดีครับ
อ่ะอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมว่าวันนี้เนี่ย Black Cow ลำตะคองเนี่ยนะฮะมาบุกออฟฟิศของ Eater The Journey ทำให้ทานกันสดๆแบบนี้เลยนะฮะผลิตภัณฑ์ที่สองถืออยู่นี้เป็นเนื้ออะไรครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นเนื้อเสียบไม้ตัว original ของเรา พูดง่ายๆว่าเป็น product champion เราเลย
ครับ
ก็คือตัวนี้ก็คือตัวเริ่มต้นของ Black Cow เลย บางคนเนี่ยไม่ทานเนื้อนะครับ แต่มาเปลี่ยนใจทานเพราะตัวนี้เลย
อื มันนี่คือแบบละลายเบาๆแต่มี texture ให้เคี้ยว
ขอแค่เปิดใจครับเนื้อไทยไม่แพ้ชาติไหนในโลกแน่นอน
ครับ อันนี้สองการันตีให้เลย อร่อยไม่แพ้เลยพรีเมียม
ไม่แพ้เลยครับ ไม่แพ้เลยเนี่ยนี่นี่เดี๋ยวอันนี้เป็นเอ่อเกรด super premium ตัวนี้จะเป็นเอ่อตัวที่เราเปิดตัวออกมาใหม่ แล้วก็ข้อสำคัญอร่อยมากเป็นพิเศษ
อืมครับผม
ครับ ต้องลองครับคุณสองต้อง
อ่าเดี๋ยวสองเดี๋ยวสองจะบอกความแตกต่างนะ
อ่า ใช่ใช่
โอเค ขออนุญาตลองนะคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมผมจะบอกเลยว่าพอกัดเข้าไปเนี่ย โอ้โห มัน splash ออกมานะครับ ความ juicy ความฉ่ำนะคุณผู้ชม มีความแน่นนะฮะแต่ว่ามีความนุ่มอยู่ แล้วคือรสชาติเนี่ยหอมอร่อยมากจริงๆ แต่ตัวที่เป็นตัว original ตัวนั้นนะพี่จูนะเท่าที่สองสัมผัสคือใครที่ชอบแบบทานแบบกลืนแบบละลายแบบคือต้องไปตัวนู้น
ครับ ครับ เอ่อสาย healthy เนี่ยไม่ต้องกลัวเพราะว่าพวกนี้เป็นกรดไขมันที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็ข้อสำคัญก็คือมันเป็นกรดที่ร่างกายต้องใช้ ตัวนี้เป็นสันนอกนะครับเราเราย่างแบบสเต็กแบบ
อืม ครับ
ง่ายๆนะครับเพื่อที่ว่าโชว์ว่าเนื้อเราเนี่ยนอกจากชิ้นส่วนอื่นๆแล้วเนี่ยตัวนี้ก็ไม่แพ้ใครเหมือนกัน
อืม ครับ โอ้โฮ คุณผู้ชม อันนี้นุ่มหนักเลยพี่สูง อันนี้หนักเลยคุณผู้ชม ที่สุดของเนื้อไทย คำนี้ไม่เกินจริงฮะ คือตัวเนื้อเนี่ยมีความนุ่มมากจริงๆนะครับ ตัวสเต็กเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ อื้อฮือ ดูสิ
จุยซี่มาก
จุยซี่มากนะครับ หอมนุ่มมากจริงๆครับ พี่สูงครับ สองเรียนถามถึงความภูมิใจหน่อยนะครับจากเรียกว่าเป็นเด็กเลี้ยงวัวนะธรรมดาจนวันนี้เนี่ยเรียกว่าผลิตเนื้อจะใช้ระระดับโลกในอนาคตเนี่ยสองว่าไม่เกินจริงแน่นอนนะครับรู้สึกไงบ้างครับ
ครับ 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 ความภาคภูมิใจผมก็คือยกระดับขึ้นมาเป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูงทำให้พี่น้องคนเลี้ยงวัวเนี่ยสามารถผลิตเนื้อดีๆเนื้ออร่อยๆที่มีคุณภาพระดับโลกได้เนี่ยนะครับ
ครับ ถึงเวลาที่ลูกค้าทั่วประเทศที่ดู Eater The Journey อยู่ตอนนี้นะครับ ต้องสั่งแล้วแหละ
ครับ
สั่งช่องทางไหนได้บ้างครับพี่
ก็ตอนนี้ทางที่เราเปิดจำหน่ายก็เป็นออนไลน์นะครับเพราะว่าเราขายในรูปแบบ
ครับ
From Farm to Table หรือว่าจากเกษตรกรสู่มือผู้บริโภคเลยเราก็จะมีเพจ
ครับ
Black Cow ลำตะคองผมเชื่อว่าเนื้อไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแล้วก็ข้อสำคัญราคาดีแน่นอนครับ
ครับ แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยระดับโลกรออยู่แน่นอน อร่อยมากจริงๆนะฮะ
ครับผมครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติกับ Eater The Journey นะฮะเรียกว่ามาทำให้ทานถึงที่ออฟฟิศ
ครับ
ขอบคุณพี่สูงมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณครับ สปอนเซอร์ใจดีอย่างที่นอนน้ำไคเทกิ คุณสมบัติเด่นของที่นอนน้ำไคเทกิ คือช่วยกระจายน้ำหนัก รองรับสรีระด้วยการออกแบบถุงน้ำแบบลอนทำให้รองรับสรีระของผู้ใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากใครสนใจสามารถสั่งซื้อและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at เค ที ซี waterbed หรือโทร ศูนย์ แปด สอง สาม ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก ครับ
ช่วงหน้าคุณสองจะพาไปคาเฟ่หมูจิ๋วแห่งแรกของประเทศไทย เล่นกับสัตว์เลี้ยงสุดแสนจะน่ารัก คนรักสัตว์ห้ามพลาดครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube สี่หนึ่งหนึ่ง Play ครับ